สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย ยินดีต้อนรับสู่ดวงกุมภาพันธ์นะคะ กับพี่หมอ ZynZiar นะ ชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะตกใจ ปกติเห็นหน้าพี่หมอทำไมเห็นมือ พี่หมอเป็นร้อนในนะคะ ซึ่งหน้าบวมมาก ดังนั้นขออนุญาตนะคะ เป็นถ่ายมือเพื่อเปิดไพ่แทนนะ อ่า ไว้เจอหน้าพี่หมออีกทีในคลิปหน้านะคะ ราศีพฤษภคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนาเลยนะ เอาที่ตรงกับเรื่องราวพลังงานของเราเป็นหลักนะคะ ถ้าไม่ใช่ให้ขยับไปดูราศีข้างเคียงนะ อือหือ อลังการแปดล้านดวง อืม โอเค ชาวราศีพฤษภคะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่เก้า เก้าดาบ เก้าดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของความคิดมาก มันเป็นความคิดมากที่คิดไปเอง คิดแบบหาทางออกไม่ได้ คิดแบบถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า <laughs> ประสาทจะกินประมาณนั้นนะ ซึ่ง ซึ่งถามว่าชาวราศีพฤษภจะคล้ายกับราศีเมษไหม พี่หมอรู้สึกว่าคล้ายกันตรงที่มันมีความเครียด ความคิดมาก ความกดดัน แต่จะต่างกันตรงที่ชาวราศีเมษเขาเครียด แต่เขาพุ่งชนปัญหา แต่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย เครียด แต่เครียดจนไม่อยากชนปัญหา ไม่อยากทำอะไร อยากจะนอนอยู่บ้าน จริงๆอันนี้พี่หมอว่าต้องระวังนะคะ พี่หมอรู้สึกว่า บางครั้งปัญหามันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เพราะว่าแอบเห็นไพ่ไพ่ขยายมานะ แต่อาจจะเป็นเราที่ค่อนข้างเครียด บางคนอาจจะนอนน้อยนะคะ มีภาวะไมเกรน ดูแลสุขภาพ ใส่ใจสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะ ไพ่เก้าดาบ ไพ่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของชาวธาตุลม ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับ กับชาวราศีพฤษภมากๆในเดือนนี้นะ ก็คือ กุม มิถุน และตุลนะคะ ชาวธาตุลมนะ ไพ่ขยายประจำเดือนนี้ค่ะ ได้สิบถ้วย เด็กเหรียญ และสองไม้ พี่หมอรู้สึกว่า ในเดือน เดือนกุมภาเนี่ยนะ ชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะถูกกดดันจากครอบครัว เออ มันอาจจะเป็นความกดดันจากครอบครัวก็ได้ ทำให้เราเครียด เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นไม่ได้อย่างหวัง จะเป็นไม่ได้อย่างที่เขาคิด เขา เขาแบบ เขาจินตนาการไว้ ทำให้เราค่อนข้างเครียดนะ อ่ะ บางคนอาจจะเป็นอย่างนี้ อืม หรืออีกในหนึ่งนะคะ ไพ่ขึ้นว่าถ้าเรามีปัญหาไม่สบายใจ ลองแวะกลับไปเยี่ยมครอบครัว ไปใช้เวลากับครอบครัวได้นะคะ จะทำให้เราอะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น บางคนอาจจะ อันนี้พี่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่งาน แต่บอกไว้ก่อน ว่าคนอาจจะเพิ่งลาออกจากงาน แล้วไม่รู้จะตั้งหลักยังไง ก็แวะกลับไปหาครอบครัวได้นะคะ ครอบครัวยังเป็นแรงบันดาลใจ ยังเป็นคน support เราเสมอนะ อืม มาดูเรื่องการงานการเรียนกันค่ะ อืม เฮ้ย ก็ดีนี่ เออ โอเค การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ หนึ่งไม้ และ The Lover อืม ในเรื่องของการงานและการเรียน อันเนี้ยทั้งคู่เลย พี่หมอรู้สึกว่า ชาวราศีพฤษภหนึ่งเลยนะ อาจจะ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีตัวเลือกของการงาน หรือตัวเลือกของการเรียน ถ้าน้องๆหนูๆในวัยเรียนก็อาจจะเป็นพวกคณะมหาลัย อะไรอย่างนี้เนาะ ที่กำลังยื่นกันอยู่ช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภจะมีเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันมีทั้งคณะที่ชอบ คณะที่ใช่ คณะที่เป็นตัวเรา และคณะที่บ้านอยากให้เรียน แต่ไม่ใช่เรา ในการทำงานก็เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะได้เอกชน แต่ที่บ้านบังคับให้ไปราชการ แล้วดันสอบได้ หรือว่าบางคนอาจจะมีเส้นสายก็เข้าได้ ชาวรา ชาวราศีพฤษภก็เลยอาจจะเกิดความเครียดนะคะ ว่าฉันจะเลือกอะไรดี อืม จริงๆนี่พี่หมอไม่ต้องเปิดงานใหม่ก็ได้นะ เพราะแบบมันชัดมากอะว่ายังไงก็มีเข้ามาเป็นตัวเลือก อันนี้ในเคสแรก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้แบบเป็นตัวเลือกว่าจะงานใหม่งานเก่าเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย พี่หมอว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ค่ะที่ เราจะได้เริ่มต้นเรื่องใหม่ๆอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่เรารอคอยมานานมาก บางคนเรียนอยู่ อาจจะแบบเฮ้ยอยากได้โปรเจกต์นี้ อยากจะเป็นหัวหน้าของกิจกรรมนี้ แล้วบังเอิญได้เป็นทำให้เกิดความเครียดความกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นวัยทำงานก็ สุรศักดิ์คุณอาจจะได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์นี้นะ แล้วคือสุรศักดิ์อาจจะรอคอยโปรเจกต์นี้มานานมาก ก็อาจจะเครียดจะกดดันได้ค่ะ ในเดือนนี้นะ ดังนั้นงานใหม่พี่หมอจะไม่ได้เปิดให้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นชัดมากเลยว่ายังไงก็มีมามากกว่าหนึ่งให้เลือก ซึ่งเราก็จะเครียดแหละว่าจะเลือกอะไรดี เออ จะตามที่บ้านดีไหม หรือจะตามเสียงหัวใจตัวเองดี แล้วไปทะเลาะกับที่บ้านต่อ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปไปดูในเรื่องของ การเงินเนาะ การเงิน โอ้โห การเงิน การเงินนี่ใช้เงินหนักหน่วงอยู่นะเนี่ย อืม การเงินค่ะได้ไพ่สิบไม้ หนึ่งไม้ และห้าเหรียญ การเงินพี่หมอรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ ชาวราศีพฤษภไม่ลำบากเลยนะเดือนนี้ ไม่ลำบากเลยก็มีตังค์ใช้อยู่แล้วอ่ะ แต่มันมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่างแล้วผิดหวัง อืม ใครที่มีแผนจะลงทุนธุรกิจจะเปิดอะไรสักอย่าง หรือมีใครมาชวนไปลงทุน หรือมีใครจะยืมเงิน อะไรก็ช่างที่เราต้องเสียเงินแน่ๆ คิดดีๆก่อนนะคะ มีเกณฑ์ผิดหวังได้นะ ศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจนะคะ พี่หมอเตือนแล้วนะ พี่หมอจะไม่ห้ามนะ การลงทุนคือสิทธิส่วนบุคคล แต่ว่าแค่อยากจะบอกให้คิดดีๆนะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกผิดหวัง หรือบางทีมันอาจจะแก้ไขได้ แล้วเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม ประมาณนี้นะ อืม ถ้าเกิดไม่ได้มีแพลนที่จะลงทุนหรือทำอะไร พี่หมอรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่เราจะไปซื้อของบางอย่างที่เกินตัวเราแหละ คือเหมือนกับเดือนนี้เรามีรายจ่ายรายรับใช้สบายทั้งเดือน แต่เราอาจจะรู้สึกอยากท้าทายตัวเองโดยการซื้อของใหญ่ มันเลยทำให้เราเครียดได้นะ ไหนเห็นไหม คือเหมือนตอนจะซื้ออะไม่ได้คิดหรอก แต่ซื้อมาปุ๊บเครียดเลย ทำไงต่อดีนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบซื้อปุ๊บดันมีเรื่องต้องใช้เงินต่อ อ่ะแล้วจะหมุนเงินยังไงนะ ประมาณนี้นะ อ่า มาดูโชคลาภ อุ้ยไพ่โชคลาภ <coughs> เสียงหาย โชคลาภนะคะ ไพ่ครอบครัวกลับมาอีกครั้ง ได้ไพ่ สิบถ้วย สี่ถ้วย และ The Magician โชคลาภ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ ถ้าอยากจะเล่นนะ มีเกณฑ์ว่ากลับบ้านแล้วครอบครัวเนี่ยอาจจะพาไปวัด ไปบูชา ไปไหว้ที่ที่ไหนสักที่ ซึ่งเราก็จะงงๆว่าทำไมต้องไปที่นี่ หรือที่นี่ครอบครัวจะไม่เคยไป แล้วทำไมอยู่ๆถึงอยากไป คือเราจะมีความไม่ค่อยชอบที่นี่อะ นั่นแหละ เราจะได้โชคจากตรงนั้นมา อืม หรือถ้าใครอยากจะนี้จริงๆ พี่หมอรู้สึกว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนในครอบครัว พวกเลขวันเกิด ไม่น่าจะเป็นเลขที่บ้าน แต่ถ้าจะซื้อเผื่อไว้ก็ได้ แต่มันจะเป็นเลขเกี่ยวกับอายุวันเกิดคนในครอบครัว แต่จริงๆ อันนี้แบบเผื่อใจมานิดนึงนะ พี่หมอรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่เราไม่ถูกหรอก แต่คนในบ้านน่ะจะถูก แล้วเขาก็อาจจะมีความแบ่งเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้เราประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปค่ะ ไปดูเรื่องความรักคนโสดเป็นยังไงกันบ้าง คนโสด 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 อืม ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่เก้าไม้ แล้วก็สิบถ้วย คนโสด พี่หมอต้องบอกว่ามีเกณฑ์มากๆเลยที่ ครอบครัวเนี่ย จะแนะนำใครสักคนให้รู้จักแต่เราไม่ชอบ อืม บางคนอาจจะโดนคุมถุงชนได้นะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเนาะ มันก็เป็นแบบ สมัยนี้มันก็โอเพ่น มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ถ้าเราไม่ชอบก็ปฏิเสธได้นะคะ แต่พี่หมอมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะเกรงใจที่บ้าน หรือที่บ้านมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะ ถ้าดูจากในไพ่ขยายหลักก็เหมือนที่บ้านจะมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างเยอะ ทำให้ไม่กล้าปฏิเสธ อึดอัดใจอะไรประมาณนี้นะ หรืออีกนัยหนึ่งค่ะ อาจจะไม่ได้ถูกครอบครัวแนะนำหรือคลุมถุงชนหรอก แต่ว่าจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบ ซึ่ง ต้องบอกว่าคนอายุน้อยกว่าคนนี้ ถ้าเราจะไปต่อนะ จะมีอุปสรรคในเรื่องของครอบครัวนี่แหละ ทำไมครอบครัวเขาก็ครอบครัวเรานี่แหละ ที่จะไม่เห็นด้วย อืม อ่า ไหนดูซิ แล้วถ้าเกิด อืม เปิดสองเคสนะ ทั้งคนอายุน้อย แล้วก็คนที่ครอบครัวคลุมถุงชนนะ ถ้าคนที่คลุมถุงชนดีไหม พี่หมอว่ายังไม่ค่อย work คือด้วยความที่ทั้งคู่อาจจะไม่ ไม่ใช่สเปคกัน ก็เลยอาจจะเหมือนคุยกันเล่นๆขำๆ ไม่ได้จริงจัง คือคุยเหมือนไม่ให้โดนที่บ้านด่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าล่ะ คนคนนี้พี่หมอว่าเขาจะมาไม่นานแล้วเขาก็จะหายเช่นกันค่ะ ดังนั้น ถ้าเกิดอยู่ในเคสสองเคสที่พี่หมอพูดมา ชาวราศีพฤษภที่เป็นโสดอย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ได้ไพ่ อืม กลับมาอีกแล้วแฮะ เด็กเหรียญ ห้าไม้และหนึ่งไม้ คนคุยไม่ชัดเจน พี่หมอมีความรู้สึกว่า มีเกณฑ์ที่ไอเด็กคนที่เข้ามาจีบเราตอนเป็นคนโสดอะ มันหายไป หรือมันอาจจะแบบมามาหายหาย แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ความมามาหายหายเนี่ย อยู่ๆเด็กมันมางอแงเว้ย ว่าแบบเออ สรุปเราเป็นคนคุยไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นเราเองที่งอแงก็ได้นะ แต่มันมีเกณฑ์ค่ะที่จะได้พัฒนามาเป็นคนคุย แต่พี่หมอว่ามันก็เป็นคนคุยแบบหยุมๆอ่ะ เพราะว่าเขาก็ยังจะไม่เลิกนิสัยมามาหายหายของเขาอยู่ดี แต่ในกรณีที่ไม่เกี่ยว พี่หมอหนูคุยกับคนนี้มานานแล้ว ไม่เกี่ยวกับไอ้เด็กที่เพิ่งเข้ามา ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ค่ะที่คุณแฟนอาจจะ อาจจะไม่มีเวลาให้ อาจจะติดเกมติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้ขึ้นเรื่องของมือที่สามนะ แต่ว่าเขาก็แค่อยาก อยากมีเวลาของตัวเอง ก็ระวังทะเลาะกันนะคะ คือเหมือนเราอาจจะน้อยใจแหละว่าแบบ เฮ้ย ที่ผ่านมาไม่เคยมีเวลาให้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูความรู้สึกของเขากับเรา อืม เห็นไหม พี่หมอว่า เนี่ย ดูเราดิ ไพ่เราคือชัดมาก พี่จะ พี่หมอจะอ่านของฝั่งเราก่อนนะ ฝั่งเราคือมีความรู้สึกว่า อยากให้เขาอ่ะเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ อืม ทำตัวให้มันชัดเจนมากกว่านี้ อะไรแบบเนี้ย แต่ฝั่งเขาอ่ะ พี่หมอรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม เดอะสตาร์ขึ้นค่ะ เขายัง ยังชิลกับชีวิตตอนนี้อยู่ เขายังโอเคกับชีวิตตอนนี้อยู่นะ อืม ก็ต้องระวัง ระวังการหยุมกันเกิดขึ้นนะคะ อ่า โอ๊ย ไพ่หลุดมือ อ่า บทสรุปความสัมพันธ์เนี่ย พี่หมอรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการโยนความคาดหวัง มีการบังคับ มีการขอให้เปลี่ยน มีการ มีการดราม่าเกิดขึ้น มันจะมีเกณฑ์ห่างกันในความสัมพันธ์ทันที ดังนั้นต้องระวังนะ คุณคุยไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภ อ่า ต่อไปค่ะ มาดูคนมีคู่ แต่ดูจากไพ่พี่หมอว่าเป็นฝั่งเรานี่แหละที่ไปหยุมเขา แล้วเขาอาจจะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย อ่า คนมีคู่ อืม เอ๋ยังไงสิ คนมีคู่ค่ะได้ไพ่ห้าถ้วย The Devil และสิบไม้ คนมีคู่พี่หมอรู้สึกว่าในเดือนนี้นะ เดือนกุมภาเนี่ย ต้องระวังนิดนึงค่ะ ด้วยปัญหาความเครียดคิดมาก ไม่มีเวลาให้กัน หรืออาจจะคิดมากเรื่องเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะระแวงอีกฝ่าย เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออีกฝ่ายจะกลับบ้านดึก ต้องระวังให้ดีค่ะ คือมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะ อืม ดังนั้นก่อนทะเลาะนะคะ ก็สืบหาความจริงให้เรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่งดราม่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปแบบบีบคอเขา คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีมือที่สามก็ได้นะ แต่ว่าแบบงานมันอาจจะยุ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ดูฝั่งเขานะคะ เห็นไหม ไพ่ ไพ่ไม่มีมือที่สามเลยนะ อืม อ่า ฝั่งเรา เนี่ย เนี่ย ชัดเลย ฝั่งเขานะคะ ไม่มีเรื่องมือที่สามเลยนะ แต่ว่าไพ่ขึ้นว่าเขาก็เครียดอยู่นะ ถ้าเราไปแบบไปกดดันไปไม่เข้าใจเขาไปดราม่าใส่เขาอะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์ พยายามทำให้มันดีนะคะ แต่ดูฝั่งเราสิ เราไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอะ เราพร้อมที่จะตั้งธงแล้วว่าเขาผิดแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังตรงนี้นะ เพราะว่าแบบ มันก็ มันก็อาจจะ toxic พอสมควรเนาะ เออ พี่หมอก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของลูกดวงต้อง toxic ดังนั้น ถ้าพี่หมอบอกว่า เออ เดือนนี้เรามีเกณฑ์ที่จะเครียดคิดมากกดดัน แล้วก็ตั้งธงตั้งความ ความคาดหวังเลยว่าอีกฝ่ายต้องผิดแน่นอน ก็ต้องระวังตรงนี้ไว้นะคะ อ่า มาดูในบทสรุปเห็นไหม ไพ่ครอบครัว ไพ่แห่งความรักมันยังดีอยู่ เห็นไหมดูสิ แต่เป็นเราเองอะที่เครียดเห็นไหม เครียดกดดันคาดหวังอยากให้มันดี พี่หมอว่าเราลดลงไหม เป็นลดจากความเป็นควีนดาบที่พร้อมจะโยน โยนระเบิดใส่ทุกคน โยนระเบิดใส่คนรัก ลดมันลงแล้วมาเป็น อ่า มาเป็นแฟนที่น่ารัก ดูแลครอบครัว ดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลแฟน ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันน่ารักอบอุ่น พี่หมอว่ามันจะน่ารักแล้วมันจะไม่ toxic เลยเดือนนี้ อืม โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภ พี่หมอจะเปิดไพ่นะ มันจะเป็นไพ่ให้กำลังใจหรือคำแนะนำก็ได้ อุ้ยได้ไพ่ที่เหมาะมาก ชาวราศีพฤษภค่ะ ได้ไพ่เข้าใจ เธอมองลึกลงไปกว่าสิ่งที่ตาเห็น เธอรับรู้บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง เธอค้นหาความหมายที่อยู่เบื้องหลังถ้อยคำ เธอจึงค้นพบความลับในหัวใจของผู้คน วันนี้ฉันจะสื่อสารกับทุกคนด้วยภาษาของหัวใจ ให้ความใส่ใจกับความหมายความรู้สึกและเจตนาจริงแท้ที่แต่ละคนมีอยู่ภายใน เห็นไหมพี่หมอรู้สึกว่ามันคือคำแนะนำ เพราะว่า ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ไม่ฟังใครเลย ก็คือจมอยู่กับความคิดตัวเองทำให้ความสัมพันธ์หรือการงานการเรียนหรือเรื่องราวต่างๆนะคะ มันแย่ลงได้ ดังนั้นจงจงไม่อยู่แต่กับตัวเองเปิดใจแล้วก็รับฟังทำความเข้าใจ มุมมองต่างๆของทุกคนของทุกสิ่งโดยรอบนะ อ่า ก่อนจากนะคะ มาดูไพ่อาหารดีกว่าว่าในเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภจะได้กินอะไร อุ้ย ออกมาเหมือนชาวราศีเมษเลย เอ้ย ทำไมเหมือนกันได้ขนาดนี้ อ่ะ โอเค ชาวราศีพฤษภค่ะ อาหารนำโชคของเดือนนี้นะ ไอศครีมค่ะ ไอศครีมที่เป็นสีขาว อาจจะไอศครีมกะทิ ไอศครีมนมอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ซอสเนื้อ สปาเกตตี้มีทบอล สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ได้หมดนะ แล้วก็แซนด์วิช แซนด์วิชที่เป็นแยมผลไม้นะคะ บังคับเลยนะ แซนด์วิชแยมผลไม้นะ จะช่วยให้ เราอารมณ์ดีรู้สึกดีขึ้นได้นะคะ เพราะมันคืออาหารนำโชคของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย